สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Swanky Shark Melution โอ้ไม่ใช่ Swanky Shark โลกกันอีกแล้วนะครับโอ้ก็ไม่ได้ทำมานานมากนะทุกคนตอนนี้ผมได้ปลดล็อกฉลามไฟ XXL อีกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นฉลาม ฉลามอะไรวะเนี่ยมีหลายตัวมาก <laughs> ตัวหนึ่งก็ฟันใหญ่ตัวหนึ่งก็ปากใหญ่ <laughs> ตัวหนึ่งก็อ้วนอีกตัวหางใหญ่อีกตัวครีบใหญ่อีกตัวนั้น <laughs> โอ้โห มีหลายไฟขนาดมากมีกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว <laughs> ซึ่งเจ้าฉลามตัวนี้นะฮะมันจะอยู่กันเป็นฝูงแล้วก็มันสามารถกินฉลามตัวใหญ่ได้นะครับโอ้ใช่เหรอนั้นเราขอลองดูหน่อยดีกว่าโอเคเดี๋ยวขอใส่อุปกรณ์เครื่องตั้งค่าอะไรก่อน อุ้ย มี skin ด้วย มันเป็น skin อ๋อเป็น skin สีฟ้าสีซีด ไม่ได้เล่นนานเลยจำไม่ได้ นี่มงกุฎราชาเราก็มี <laughs> มีหลายครบไฟมาก เราจะเลือกไปเมืองเกาหลีดีกว่าไม่รู้เกาหลีหรือเปล่าพูดไปก่อน เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาด มาไปเมืองน้ำแข็งกันดีกว่า เอ๊ะแปลก มันไม่ดาวน์โหลดผมไม่ได้ดาวน์โหลดพื้นที่ฮะก็เลยเล่นไม่ได้ งั้นเราเล่นด่านแรกดีกว่าครับ ด่านแรกไม่น่าเป็นไรมั้ง ใช่ไหม มาแล้วจ้าฉลามตัวใหญ่ ผมเรียกเป็นปลาปิรันย่าดีกว่าครับ <laughs> มันดูเหมือนปลาปิรันย่ารวมตัวกันยังไงไม่รู้ แต่ก็ดูน่ารักดี <laughs> กินได้หมดเลยงำงำงำไอ้เจ้าตัวเล็กนายเอากระเพาะมาจากไหนอ๋อเอาเจ้าตัวกลางๆอ่ะมันกินได้หมดเลยนะกินตัวใหญ่ได้ด้วยใช่มันอร่อยมากๆเอ้ยมันไม่ได้มีแค่นี้นี่ มันมีเยอะกว่านี้นี่หว่าโอ้โหโอ้โหกินขยะไปด้วยเหม็นมากเลยนะมาทำไมเนี่ย งำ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 นี่ปีนบนบกได้ เฮ้ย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 นี่เลเฟอร์นี่แน่ กินให้หมดอย่าให้เหลือไม่ใจฟากงำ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  เราไปอีกฝั่งนึงดีกว่าพวกได้เลย โอ้โหตำรวจยิงเรา เจ็บจี๊ดเลยครับ ทำลายเรือฟะ นี่เนี่ยทำลายไม่ได้อ่ะเพื่อน ทำลายไม่ได้จริงเหรอก็ต้องแบบนี้สิ นี่ทำลายได้แล้ว เกะกะกระดูกบ้านไหน มีอีกอันหนึ่งเหรอ ทำลายไปด้วยจะขอไม่เข้าแล้วกันนะ โอ๊ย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  เป็นแค่ฉลามไฟเอลอย่ามาฟ้า ทำลายทิ้งให้หมดครับ ไม่ฝนเลยงั้นมาดี ทำลายเรือดำน้ำโอ้โหทำลายไม่ได้ ถ้าทำลายชนแรงกว่านี้เฮ้ย อย่าไปเสียเวลาเลยพวกเราเสียตรงนี้ดีกว่า ปลาหน้าบูด เราไปทางนี้ดีกว่านะเพื่อนได้ฝีอุ้ย ของขวัญได้เงินมา500นี่มันที่เดิมดีว่าแกเอามาจากไหนโอ้โอ้โอ้ว่าไงเพื่อนโอ้อย่าทำฉันนะ ฉันจะเป็นฉลามใจเดียวกันฉันก็ไม่ให้อภัยอยู่ดี งำน้ำมองเต่า alligator นึกว่าขวดเงินนั่นเนี่ย ผมว่านะความเร็วกับเลือดอะมันดูน้อยมากแล้วฉลามไฟ XL อะแต่ตัวที่เราใช้เป็นตัวราชินีของพืชอะตอนนั้นมันใช้เยอะกว่า โอ้โหโอ้โหโดนแต่ระเบิดครับ โอ้ยโดนแมงกะพรุน กิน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 มนุษย์เลยครับ พลังอันติมาแล้วโอ้โห นกพิราบเต็มไปหมดเลยมันไม่ใช่นกพิราบนั่นน่ะ กินหมดไม่ฝนบ้านไหน ฉลามเสือดาว ได้หีบสมบัติมาอีกแล้วเด้งงบเท่าไหร่วะเนี่ยมันไม่บอกด้วยแฮะเพื่อน ทำไมมันไม่บอกงบล่ะอย่างนี้มันโกงกันชัดเลยแต่เงินเราก็เพิ่มขึ้นนะเป็น 2,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้นี่ก็ดีสิ เรือดำน้ำ โอ้โห ความค้าง มากๆเอ้ยเอ้ยอีหยังวะนี่ ไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้ อุ้ยอุ้ยเอ้ยมันบังคับไปเองผมไม่ได้บังคับมาเนี่ย ปูเสฉวนอร่อยจริงๆ ถ้ามีส้มตำปลานี่ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหนี่มันคลื่นไม่เป็นไรเราฟู่ได้ คลื่นแค่นี้ทำอะไรกับเราไม่ได้หรอกนะเพื่อนทำอะไรไม่ได้เหรอเราจะไปอยู่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันพยายามอยู่ เชิบมาถึงจุดนี้ได้แล้วเพื่อความพยายามของเราโอ้ตอนนี้บาเรียเราเริ่มพังไปแล้วนะครับ โอ้ปลาแองเกอร์ รสชาติก็ดีเหมือนกันนะฉันไม่เคยกินมาก่อนเลยอ้าวทำไมนะไม่เคยกินอ่ะฉันไม่เคยลงมาข้างล่างด้วยเนี่ย ยำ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  ปลาแองเกอร์ถ้าเอาไปย่างจะอร่อยแค่ไหนกันนะ นี่ปลาอะไรครับเนี่ยลืมชื่อไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ได้ลืมชื่อหรอก แล้วอันติครับยาแต่ก็ไปไม่ถึงข้างบนอยู่ดี <laughs> ไปไม่ถึงครับอุ้ยแมงกะพรุน เจอแล้วเพื่อนเก่า งำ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 โอ้โหโอ้โหโดนดีนะไม่ตายครับ กินก่อนกินก่อนกินก่อน เจอแล้วไอ้ตัวนี้ ขอกินหน่อยอ้อตายเลย หนีหนีหนีระดับแดงระดับแดง โอ้โหกระตุกมากกระตุกมากปลามันเยอะเกินไปจนทำให้โทรศัพท์ฉันกระตุกงำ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 ระเบิดก็กินอะไรก็กินหมดเลยยูฮู แม่ได้แต้มแค่1.6 ล้านเองอะเนี่ยแต่ก็ไม่น่าเสียดายก็ทำถึงล้านเอง เพราะว่าตามกฎของนโยบายแล้วทำแต้มไม่ถึงล้านจะได้เพชรแล้วก็เงินมาเพิ่มเยี่ยมมากๆไม่ก็ระเบิด นี่แน่ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าปืนเราใช้งานไม่ได้โอ้ยโดนอะไรกัดเนี่ย ฉลามไฟแอล ฟ้ามากฟ้ามาก มาดิโอ้โหโดนระเบิด นี่กินเงินเข้าไปด้วย มาครับพลังอันติมาแล้วโจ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 โอ้โห กินได้3ตัวเลยฮู้ฮู้ปลาวาน มาเสือดาวเสือดาว ปลาทูน่า อร่อยแซ่บอีหลีเป็นที่นิยมในของคนเลยนะเนี่ย ต่อไปข้างล่างมีอะไรอีกไหมเงินครับเงิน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  ขอกันขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย ตรงนี้อันตรายห้ามมาแต่อยากมาครับมาจะตายไงก่อน โดนแมงกะพรุนตายทำไงวะเนี่ย หรือได้เงินมาเท่าไหร่ ไม่มีบอกแต่เรารู้คือนั่นจะ 3,000 หรือไม่ก็ 5,000 นะครับทุกคนเห็นไหมมันคือเป็น 8,000 แล้วอะ ตรงนี้ต่อไหนดูฟรีโอ้โหลืมไปเลยฝั่งนี้มีระเบิดนี่วา งั้นเราใช้ปืนยิงโอ้โห เจ็บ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 จี๊ดเลยพวก โอ้โอ้ทำอะไรก่อน เกือบตายเกือบตุย โอ้โหแมงกะพรุนตัวนี้ ตัวนี้อีกแล้วโอ้โห ไม่ไหวเลย มันมีลูกของมันไหมไม่น่ามีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมของ ฉลามวิญญาณเนี่ยก็ยังไม่หมดนะครับทุกคนเราสามารถเล่นได้ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็ จนกว่าจะถึงจะมีฉลามตัวสายพันธุ์ใหม่มานะผมก็เล่น เอาตรงๆคือผมไม่ได้เข้าบ่อยนะก็เลย บางข้อมูลก็อาจจะลืมไปบ้างนะครับต้องขออภัยทุกคนด้วยนะตัวสุดท้ายจะได้อ๋อ วางแค่จะคาดระดับไซส์ ไอ สัญลักษณ์ที่เราเนี่ยสัญลักษณ์ตกใจอ่ะ อ๋อนี่ไง ความสามารถก็พอได้อยู่นะ ผมว่าน่าจะเหมาะกับด่านหิมะแน่ๆเลยนะว่าไหม แล้วไข่มุกนี่มันเก็บยังไงเอ่ย หากใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ไข่มุกเนี่ยผมเก็บไม่เป็นเลยนะ คือไอ้แรกๆผมก็งงอยู่นะ เวลาไปดูคนอื่นเขาเล่นน่ะ พวกเก็บไข่มุกอะ ผมก็เก็บยังไงวะเนี่ย <laughs> ผมยังไม่รู้เลย งงฝุดๆ เจ้าฉลามตัวนี้ผมก็ได้ฟรีนะครับ ก็ต้องรอ31วันน่ะ รับรางวัลไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ นะครับ โอเคนะผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าหากผมได้ปลดล็อกฉลามตัวไหนสักตัวหนึ่งหรือว่าตัวโหดๆตัวใหญ่อย่างเงี้ยตัวเล็กผมไม่อัดนะ ผมจะอัดเฉพาะตัวใหญ่เท่านั้นนะครับทุกคน ผมก็จะมาอัดให้คลิปให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเค หากใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวไปพักไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ